สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องแนะแนวนะคะ แนะแนวกับครูแพรวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ ในการเลือกคณะเลือกที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา วันนี้ครูมีนะคะพิธีกรผู้ช่วยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะในตอนที่เออเลือกเรียนนะคะนะอยู่กับครูแป้งนะคะอ่าสวัสดีค่ะครูแป้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอาตอนที่แล้วนะคะเราพูดถึง ที แคส ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะก็คือตอนที่ครูแป้งเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกอยู่เนี่ยเออทุกคนแหละจะต้องมีความคาดหวังในการที่จะศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครูแป้งตอนนั้นเนี่ยเออมีความรู้สึกยังไงที่จะต้องเลือกละว่าฉันจะต้องเรียนอะไรค่ะอยากให้ช่วยเออแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้กับนักเรียนฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะก็ย้อนหลังไปสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะที่เป็นนักเรียนอยู่เป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนกับนักเรียนทุกคนตอนนี้เลยนะคะก็คือความรู้สึกกังวลแล้วก็กลุ้มใจนะคะอย่างแรกเลยเรายังไม่รู้จุดหมายเป้าหมายของตัวเองว่าเราชอบอะไรนะคะแต่ว่าดีหน่อยที่ว่าในช่วงของชั้นม สี่ อ่าเราเริ่มมีความคิดแล้วว่าอ่าเป็นการคิดเกริ่นเฉยๆว่าเราอยากมีอาชีพอะไรนะคะแต่ว่าอาชีพที่แป้งเลือกตอนนั้นก็มีหลายอาชีพมากเลยยังแบบว่าฉันอยากเป็น อ่าพยาบาลอยากเป็นครูอยากเป็นเป็นหลายๆอย่างนะคะ
อืม อ่าก็คือว่าตอนนั้นก็คือยังยังไม่ได้
ยังสับสน
ยังยังสับสนอยู่ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้มีจุดเป้าจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายที่ชัดเจนว่าฉันอยากจะทำอาชีพอะไรหรือว่าฉันอยากจะเรียนอะไรนะคะแล้วก็อะไรคือจุดที่เป็นเอ่อแรงบันดาลใจที่ที่อยากเรียนในสาขาที่ที่เลือกเรียนบ้างค่ะ
ค่ะทีนี้พอเริ่มรู้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มสับสนทีนี้ก็กลับมาถามตัวเองทุกวันว่าเราชอบเรียนวิชาอะไรนะคะอย่างอย่างครูแป้งเนี่ยเรียนในสายวิทย์คณิตมาใช่ไหมคะช่วงของม
ค่ะ
สี่ม ห้า ม หกเนี่ยเอ่อเราก็จะเราอะชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะนะคะ
อืม ชีวะค่ะ
ซึ่งอ่าที่เป็นความชอบส่วนตัวเนี่ยคือชอบรายวิชาชีววิทยา เพราะว่ามันเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต มันคือสิ่งรอบตัวที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะก็คือ
อืม
อ่าเริ่มแล้วเริ่มเห็นตัวเองแล้วว่าเราอ่ะชอบวิชานี้ทุกครั้งที่เราเข้าห้องเรียนแล้วได้เราได้เรียนแล้วเรารู้สึกมีความสุขก็เลยคิดว่าถ้าเรานำถ้าเราได้เรียนชีวะเนี่ยแล้วเรามันไปเป็นอาชีพของเราเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบก็น่าจะมีความสุขค่ะ
โอเคแสดงว่าตอนแรกก็คือว่าเออค้นหาตัวเองก่อนถามตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรนะคะเราอยากเรียนอะไรเรามีความถนัดหรือว่าเรามีความสนใจอะไร
ใช่ค่ะ
เราก็คิดว่าถ้าเรามีความถนัดหรือว่ามีความสนใจในวิชานั้นๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเรียนได้ดีในวิชานั้นๆอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเหตุผลใช่ไหมคะที่ว่าเลือกเรียนนะเพราะฉะนั้นนะคะอันดับแรกนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือว่าจะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรสิ่งไหนที่เราทำได้ดีนะคะหรือว่าเรามีความสุขกับมันนะคะอะไรที่มันอาจจะยากแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าฉันทำมันได้นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการพิจารณาว่าเราอะเหมาะสมที่จะเข้าเรียนคณะนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอเคทีนี้เอ่อหลังจากที่เราหลังจากที่ครูแป้งเนี่ยเริ่มแบบโอเคดูว่าเราชอบอะไรเราเหมาะสมกับคณะอะไรทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเออ วิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็มีหลายหลากหลายด้วยกันนะคะไปได้หลากหลายเลยนะคะทำไมถึงเลือกที่จะเรียนคณะครุศาสตร์
ใช่ค่ะที่จริงแล้วในส่วนของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถไปต่อได้หลากหลายคณะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นครุศาสตร์ใช่ไหมคะจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือว่าคณะอื่นๆก็ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยความว่าเป็นคนที่เอ่ออาจจะเป็นกะชอบอธิบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
คะ
ก็ก็เลยอยากเรียนในส่วนของคณะครุศาสตร์นะคะก็มีก่อนก่อนที่จะ อ่าเลือกคณะทีนี้ก็ก็ได้ไปเปิดดูหลักสูตรว่าเขาเรียนอะไรกันยังไงบ้างอะค่ะก็คือมีพื้นฐานว่าหลักสูตรนี้เรียนวิชาอะไรบ้างเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนค่ะ
ค่ะก็ได้มีการศึกษาข้อมูลเนาะว่าเออเราอะสนใจคณะนี้สาขานี้เรามีความชอบเราเรียนได้ดีในวิชาวิชานี้เนี่ยเออคณะไหนหรือว่าสาขาไหนที่เปิดรับบ้างเราเหมาะที่จะเข้าเรียนในสาขาไหนซึ่งข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนักเรียนควรที่จะรู้ว่าสาขาที่เราเลือกหรือว่าสาขาที่เราสนใจเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะบางคนเนี่ยนะคะเออเราเห็นแต่ชื่อสาขาคิดว่าอุ้ยสาขาเนี้ยดูแบบดูแปลกนะคะดูรู้สึกว่าเป็นคณะที่แบบมันน่าจะเหมาะกับเรานะคะแต่ว่าโดยที่เราอะไม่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 ได้ศึกษาข้อมูลของสาขาวิชานั้นๆหรือว่าวิชาที่จะเรียนนะคะข้อนี้เนี่ยครูก็อยากจะฝากนักเรียนด้วยว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราอะอยากเรียนคณะอะไรหรือว่าชอบคณะอะไรนะให้เราเนี่ยไปศึกษาข้อมูลหลักสูตรของแต่ละคณะแต่ละสาขานั้นๆด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราคิดมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะบางสาขาชื่ออีกแบบเรียนอีกแบบนะคะหรือว่าบางสาขาเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยฉันเหมาะกับสาขานี้นะคะแต่พอไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีเออวิชาหรือว่าสาขาที่เราไม่ถนัดนะคะรวมอยู่ด้วยนะคะเราก็จะได้
ใช่ค่ะ
พิจารณาว่าเราเนี่ยเหมาะยังเหมาะสมที่จะเข้าคณะนี้หรือเปล่านะคะครูก็มีตัวอย่างนะคะรุ่นรุ่นพี่พวกเรานี่แหละที่ครูเคยเจอมาที่ประสบปัญหาที่การที่
ค่ะ เป็นเป็นยังไงคะ
เราไม่ดูหลักสูตรนะคะคือแค่เห็นชื่อหรือว่าคิดว่ามันเหมาะกับเรานะคะก็คือเขาเออไม่เก่ง
ค่ะ
วิทย์คณิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียนเรียนไม่เก่งนั่นแหละนะคะแต่ว่าก็อยากเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะก็คือเลือกเรียนอะไรก็ได้นะคะเขาก็เลือกเรียนเกษตรนะคะเพราะคิดว่าเฮ้ยที่บ้านทำไร่ทำนาเออเกษตรแบบปลูกผักนะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอออะไรไปอย่างเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยฉันทำได้เป็นวิชาง่ายๆนะไม่ต้องทำอะไรก็เลยลงเรียนวิชานี้นะคะผลปรากฏว่าพอเขาไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรศาสตร์ไม่ได้มีแค่วิชาปลูกผักนะคะแต่มันยังรวมถึงวิทยาการทาง
ค่ะ ค่ะ
ด้านเทคโนโลยีต่างๆนะซึ่งต้องใช้คนที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านเออวิชาชีวะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะพอเขาเรียนไปเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์กับความต้องการของเขาก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยดูด้วยว่าถ้าเราชอบคณะนี้สาขานี้ให้เราดูหลักสูตรของเขาด้วยว่าเขาเรียนในเนื้อหาอะไรนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง
อืม
เนาะอ่าโอเคค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะที่จะเป็นบทเรียนให้กับนักเรียนได้นะคะ
ใช่นะคะ นักเรียนใช่ทีนี้เนี่ยเออหลังจากที่ครูแป้งเลือกแล้วเนี่ยเออ สาขาที่เรียนเนี่ย เออมันมีผลต่ออนาคตเราไหมก็คือคิดว่าเออการทำงานในสาขาที่เรียนเนี่ยมันมีมันมีผลไหมกับการที่เราเลือกคณะ
เอ่อมีค่ะก็คือว่าสาขาแน่นอนว่าสาขาที่เราเรียนมันก็นำไปสู่อาชีพในอนาคตของเราใช่ไหมคะทีนี้มันก็คือเป็น
อืม
เป็นจุดที่พลิกผันเลยก็คือจุดที่สำคัญที่สุดในในชีวิตก็คือช่วงของการเลือกคณะใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นเอ่อตัวที่นำไปสู่อาชีพฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในระหว่างนั้นก็ก็ต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะโดยเฉพาะช่วงของช่วงมปลายอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ครูก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าเราเลือกเรียนคณะอะไรสาขาอะไรเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงจุดหมายปลายทางของการเรียนของเราด้วยนะคะว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะส่วนมากเราก็จะเรียนไปเพื่อที่จะทำงานประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวของเรานะคะเพราะฉะนั้นเออสาขาที่เราเรียนหรือว่าคณะที่เราเรียนเนี่ยเราก็อาจจะต้องคำนึงถึงเอออนาคตของเราว่า
ใช่ค่ะ
เราเรียนสาขาเนี้ยวิชานี้เนี่ยจบไปแล้วอะ เรามีงานทำไหมนะคะงานอะไรที่มันรองรับกับสาขาวิชาที่เราเรียนนะคะนะบางคนนะคะเออเราเรียนตามใจตัวเองในขณะนั้นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การทำงานของเรานะคะอันนี้ก็ต้องต้องศึกษาด้วยนะคะว่าเออต้องเป็นการคาดเดานะคะว่าอีกสี่ปีหรือห้าปีข้างหน้าเนี่ยอาชีพไหนที่จะนะคะมีการรับคนเข้าทำงานเยอะที่สุดนะคะเราก็อาจจะเลือกพิจารณาเกณฑ์นี้ด้วยก็ได้นะคะหลังจากจากเอ่อความนอกเหนือจากความชอบของเรานะคะก็คือดูด้วยว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีงานรองรับไหมนะคะในส่วนนี้เนาะนะอ่ะโอเควันนี้นะคะครูก็นอกจากครูแป้งแล้วนะคะครูก็ยังมีนะคะผู้ที่มีประสบการณ์อีกท่านหนึ่งนะคะจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะก็คือครูโชตินะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญค่ะนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ะนะคะโอเคนะคะหลังจากที่เราพูดคุยกับครูแป้งไปแล้วนะคะซึ่งครูแป้งเนี่ยเรียนคณะครุศาสตร์นะคะนะจบมาเนี่ยก็ต้องเป็นครูเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะครูก็ได้เชิญครูโชติมานะคะซึ่งมีประสบการณ์การที่เราเรียนไม่ได้ตรงกับสาขาที่เราทำงานโดยตรงนะคะว่ามีประสบการณ์ยังไงนะคะในในช่วงที่เราเลือกเรียนสาขาวิชานั้นๆค่ะโอเคค่ะครูโชติคะตอนตอนอยู่ม
ะ
หก เนี่ยนะคะเป็นยังไงคะช่วงนั้นการสอบแข่งขันเป็นการสอบแบบไหนคะ
ครับ เอนทรานครับให้เป็นเอน
อ๋อก็
อ่าเป็นเอนท
ทราน
อ่าก็ยังเป็น
ราน
ครับ
entrance นะคะก็ต้องขอบอกสักนิดนึงนะคะว่ารุ่นผู้ครูเนี่ยการสอบจะเป็นเออเฮ้ยเดี๋ยวนะ entrance มาก่อน admission นี่
อืม
ก็เอนทรานแล้วก็แอดมิชชั่น
ก็เก่ามากอ่ะ
เออ <laughs> ขอโทษพี่โทษนะคะ
ใช่
ถูกต้องแล้วใช่ไหม
อ่าโอเคนะคะก็คือเอ่อระบบการสอบเนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนนะคะนั้นมาหลายรูปแบบนะคะรุ่นครูโชติเนี่ยจะเป็นระบบ
ครับ
entrance ก็คือสอบอ่านหนังสือไปสอบนะคะครั้งเดียวนะคะสอบได้ก็ได้สอบไม่ได้ก็ได้ทีนี้ครูก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ครูโชติเนี่ยแชร์ประสบการณ์ว่ามีวิธีการเตรียมตัวในการเอ่ออ่านหนังสือยังไง
อืม
นะคะในช่วงนั้น
ในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
รู้สึกอันนี้ก็คิดว่าไม่ไม่ได้อ่านตัวไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองอ่านหนังสือเตรียมสอบเอนทรานนะครับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมครับมีการสอบในห้องเรียนเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือเรียนอยู่ที่สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อืม อืม
ก็คือเราจะเข้าใจว่าไม่ใช่เข้าใจสิข้อเท็จจริงนะครับก็คือข้อสอบของโรงเรียนเนี่ยมันยากกว่าข้อสอบเอนทรานอยู่แล้ว
อืม
เราเลยรู้สึกว่ามันรู้สึกสบายที่จะไปสอบนะฮะ
อืม
แค่ทำข้อสอบที่โรงเรียนได้ก็ทำข้อสอบเอนทรานได้แน่นอน
อืม
ก็เลยจะมีแนวคิดว่าถ้าเราทำส่วนที่ยากที่สุดก็คือการเตรียมตัวนะครับ
อืม
การไปสอบนี่ก็เป็นส่วนที่ง่ายแล้วครับถ้าเราเตรียมตัวที่ดีครับ
อืม ค่ะ ก็คือการที่เราได้ฝึกฝนนะคะทำข้อสอบก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักเรียนสามารถทำได้ก็คือว่าถ้าใครขยันทำข้อสอบหรือว่าเอ่อมีแนวข้อสอบแล้วก็มาทำเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้การสอบของเราอ่ะมันมันง่ายขึ้นนะคะก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมาอ่านหนังสือสามวันก่อนสอบสี่วันก่อนสอบต้องอด
ใช่ครับ
ค่ะ
ตาหลับขับตานอนนะคะก็
ครับ
ก็นักเรียนก็สามารถใช้วิธีเนี้ยไปปรับให้มันตรงกับตัวนักเรียนได้ในการแบ่งเวลาเตรียมความพร้อมในการสอบนะคะทีนี้เอ่อตอนนั้นที่ทำไมถึงเออครูครูโชตินี่เรียนสาขาอะไรคะ
อืม ครับ เอาคือคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์
อ่าสาขาฟิสิกส์ใช่ไหมคะซึ่งทำไมถึงได้เลือกเรียนสาขานี้คะตอนนั้นณขณะนั้น
ครับผม
ณ
เลย
ตอนนั้น
ขณะนั้น
อืม
ณขณะนั้นก็คือตัดสินใจมาตั้งแต่ม สี่ แล้ว
อืม
ว่าอยากเรียกเรียนฟิสิกส์ครับเพราะว่าไปเห็นข้อมูลมาว่ามันน่าสนใจครับครับผม
อืม
อืมแหม
อืม
ครูโชติคิดว่าเออวิชาที่เราทำคะแนนดีที่สุดเนี่ยมันควรที่มันเหมาะไหมกับที่เราจะต้องเลือกเรียนขนาดนั้น
มี มันมีผลไหมคะ
มีมีผลไหมคะ
อืม
อืม
มันก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับบางคนอาจจะชอบ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดอ่ะอย่างผมเนี่ยผมถนัด
อืม
สังคมเอาจริงๆแล้วผมถนัดสังคมมากที่สุดแต่ผมไม่เลือกเรียน
อืม อืม
มันเป็นความคิดอีกแบบหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เราจะเลือกในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดมากเพราะว่าเราอยากจะรู้มันถ้าเราไม่คือคิดว่าถ้าเราไม่ไปเรียนเนี่ยชาตินี้เราไม่มีโอกาสได้รู้เลยจากฟิสิกส์เลย ก็คือจะผ่านไปเลยคืออยากจะรู้จากมันมากก็เลยเลือกเรียนแต่ว่าถามว่าเก่งที่สุดไหมไม่ได้เก่งสุดครับ
อืม ก็คืออยากรู้เนาะก็คือว่าเลือกเพราะว่าอยากจะรู้ว่าวิชาเนี้ยมันเรียนอะยังไงเรียนอะไรนะคะเพื่อแบบเราจะได้แบบไขข้อสงสัยของเรานะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือกเรียนของของครูโชตินะคะทีนี้หลังจากที่
ครับ
เออเรียนจบมาแล้วนะคะได้ทำงานตามสาขาที่เรียนไหม
ครับผม
ตอนแรกอืม
โอ้ ไม่เคยทำเลยครับเพราะว่า
อืม
พอดีว่าจบมาปุ๊บก็มีสอบบรรจุเลยก็คือ
อืม
อ่าคุณพ่อก็บอกว่าลองไปสอบดูตอนแรกคือไม่อยากจะจะไป อ่าสอบนะครับ
อืม
เพราะว่าอยากจะไปตามความฝันตัวเองที่กรุงเทพมากกว่าประมาณนั้นครับแต่ว่าพอมีสอบก็ลองไปสอบดูก็สอบได้
อืม ความฝันที่ที่ครูโชติเนี่ยอยากจะไปตามหาคืออะไรคะช่วย บอกนักเรียนสักนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้คือตั้งแต่เด็กๆมานะครับก็จะคิดไว้อยู่สองอย่างนะฮะ ก็คือถ้าไม่ไปฝั่งวิชาการนะฝั่งวิชาการนี่ก็จะเป็น อ่าอาจารย์มหาลัยนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นครูมัธยมนะครับฝั่งถือว่าเป็นความฝันฝ่ายวิชาการเนาะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้แต่ไม่ไม่ได้ไปนะครับตอนนั้นก็แพ็คกระเป๋าแล้วกำลังจะไปก่อนที่จะมีการสอบบรรจุนะครับก็คือคิดไว้อยากเป็นดารานักร้องครับ
อือหือค่ะเป็นเป็นดารามีมีดาราในดวงใจไหมคะมี
ครับ อ๋อไม่ได้อยากมีดาราเป็นดวงใจครับแต่ว่าตอนสมัยเด็กเนี่ยคือไปดูรายการเกมโชว์
อืม
แล้วก็เห็นว่าดารานะครับตอบถูกก็ได้เงินตอบผิดก็ได้เงินก็รู้สึกว่าอาชีพนี้มันหาเงินง่ายดี
อ๋อ อ่าค่ะ
ก็เลยอยากเป็นครับครับ
อืมนะตอนนี้ยังอยากเป็นอยู่ไหมคะ
แน่นอนครับ
โอเคนะคะนะก็
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นความฝันเนาะบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำตามความฝันของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่า มันก็ไม่แน่นะคะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอยังไงหรือว่าเป็นยังไงนะคะมันก็เหมือนกับการที่เราเลือกเรียนนะคะวันนี้เราชอบนะคะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะชอบอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยเราศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีแล้วแหละว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงหรือว่าสร้างรายได้ให้กับเราเราก็ไม่รู้ว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะเราจะเห็นได้ว่า
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยนะอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยบางทีมันก็เกิดขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเรานักเรียนอาจจะมองเห็นแค่เอออาชีพที่มีความมั่นคงอาจจะเป็นหรือว่าสร้างรายได้ก็จะเป็นครูเป็นเป็นอาชีพรับราชการนะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยคนที่ประกอบอาชีพที่มีรายได้สูงๆเนี่ย ไม่ได้มาจากอาชีพที่เออ รับราชการหรือว่าเป็นอาชีพที่เราเรียนมานะคะบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนในสาขาวิชานั้นมาเลยนะคะแต่พอได้ไปประกอบอาชีพแล้วเนี่ยเขาก็สามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะที่จริงเราอาจจะมีเป็นแบบอาชีพเสริมก็ได้ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะนะคะนะบางทีอาชีพก็อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าตั้งตัวมาก่อนนะคะอาจจะเป็นความชอบนะคะอย่างทุกวันนี้เนาะเป็นเอ่อยูทูบเบอร์นะคะซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นอาชีพแต่ว่าทำเพื่อความชอบนะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้จบสาขายูทูบเบอร์มานะคะก็เป็นหลากหลายสาขาหลากหลายเอ่ออาชีพมาเลยนะคะแต่ว่าก็เริ่มจากทำในสิ่งที่ชอบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็เอ่ออาจจะมีจุดเด่นหรือว่าน่าสนใจนะคะวันนั้นก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่าเออคณะที่เราเลือกเรียนนะบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่คณะที่เราจบไปแล้วเราได้ทำงานในสาขาวิชาวิชานั้นเนาะนะอ่ะวันนี้นะคะเราก็พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพในมุมกว้างเนาะเพราะว่าที่มานั่งคุยกันก็คือครูผู้สอนเราเราอาจจะว่าก็ก็ครูก็ครูมาพูดก็คืออาชีพครูนะคะใน
ค่ะ
อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีหลากหลายอาชีพนะคะมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะคะก็คอยติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะช่องโกสุมวิทย์ On Demand ของเรานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบกันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ับ
ะ